สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น Seven Day Daily ค่ะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาประจำวันที่ สามสิบเอ็ดถึงเจ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นความรักในช่วง เจ็ด วันแหละนะ เรามาอัปเดตกันหน่อยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา หัวข้อนี้เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นโดยรวมนะคะ คนโสดผู้อ่านมีไว้ให้เยอะมากเยอะกว่าสถานะอื่นๆ คลิกเข้าไปใน Channel แล้วเลือกรับชมเอานะคะ ก่อนที่จะ คอมเมนต์ Vampire Energy เนาะและแอดมินเราก็พลอยเสียอกเสียใจไปด้วยนะคะ คือเสียใจแทนผู้อ่านว่างั้นเถอะ ผู้อ่านก็บอกว่าไม่เป็นไรนั้นเราปิดคอมเมนต์แล้วกัน ครอบครัวเราที่รู้ก็จะรู้ดีว่าคนโสดเรามีอะไรบ้างคะที่รัก มีคนโสดนะคะ ประจำ สิบสอง ราศี ความรัก สิบสอง ราศี มีทุกๆสถานะทุกๆประเด็น มี New Love สำหรับคนโสด มี True True Love Twin Flame Soulmate นะคะ คนโสด Random แหม่เยอะมากทีเดียว นะ ในสถานะอื่นๆผู้อ่านก็แยกไว้ให้ตามคำขอ แต่ขอให้ตรวจสอบก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสอบถามได้เนาะ อย่าเพิ่งคอมเมนต์ในเชิงตัดสิน หรือว่าใช้วาจาที่ไม่ได้ให้เกียรติกันเนาะ ผู้อ่านให้รักและให้เกียรติทุกท่านก็ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ แต่ครอบครัวเราดั้งเดิมเนี่ยเราจะรู้กันดีใช่ไหมคะ เราก็จะคลิกไปใน channel แล้วก็รับชมอย่างสบายใจเนาะ เอาละวันที่ยึดตามแบบตะวันตกอยู่ใต้คลิปนะคะ รับชมก็พูดได้ทั้งแบบไทย ตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก หัวข้อนี้คุณมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนี่ไม่ใช่หัวข้อคุณค่ะ ดูที่ความรัก สิบสอง ราศีผู้อ่านแยกประเด็นไว้ให้ชัดเจนนะ แยกสำรับนะ อ่านให้โดยละเอียดนะ ผู้อ่านไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวค่ะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับท่านใดอยากจะทำบุญผ่านทางการเช่าหินมงคล หรือว่าอยากจะเสริมพลังงานในด้านต่างๆ คลิกเข้าไปแล้วก็สอบถามแอดมินได้นะคะ เอาล่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ เอาล่ะค่ะ วันที่ย้ำอีกครั้งอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะที่รัก ขอดู Energy ราศีตุลเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาค่ะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ดถึงเจ็ด มิถุนายน ขอดู Energy คุณกับเขาหน่อยนะ เอาละ Must คุณจะต้องเปิดใจกันให้มากกว่านี้นะ Energy บอกแบบนั้น Circle Offer The answer is no เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันไปไปมามากันอยู่ตลอดเวลาเนาะ กลับมาแล้วเหมือนว่าจะดี แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในวงโคจรเดิมๆ The answer is no นะ ในช่วงอาทิตย์นี้คงยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวระหว่างคุณกับเขา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ยังไม่ได้เปิดเผยความจริง หรือยังแอบซ่อนความรู้สึก ระหว่างคุณกับเขา energy ออกมาว่าเป็น karmic partner นะ อาจจะเป็นคู่ที่พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย พอคบหาดูใจกันเนี่ย มันก็มีแต่เรื่องราวดราม่า toxic เสียใจไม่สบายใจ ความไม่ไว้วางใจ ไอ้นู่นไอ้นี่เต็มไปหมดนะ พอห่างกันก็รู้สึกดีขึ้น คิดถึงกันกลับมาใหม่ มันก็อยู่ใน circle นะคะ วังวนเดิมๆที่คุณทั้งคู่จะต้องเผชิญนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เปิดเผยความจริงนะ อาจจะไม่ซื่อสัตย์ ไม่ชัดเจนในตัวตน จนทำให้เกิดปัญหาต้องห่างกันไปแล้วก็วนมาใหม่ ในช่วงอาทิตย์นี้ถามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมหลังจากที่คุณห่างกัน ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันจะอยู่วังวนเดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรวมนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความรักระหว่างคุณกับเขาโดยรวมกันเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ว่าพยายามมองให้มองเห็นการ์ดด้วยกันชัดๆนะคะ ขอดู energy ตัวเขาหน่อยค่ะ energy ตัวเขาตัวคุณภาพรวมทั้งหมดและสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ขอดูตัวเขาว่าเป็นยังไงบ้าง ใครคนนั้นเป็น Page of Swords เขาส่องคุณอยู่ อาจจะเป็นไปได้เขา spy คุณนะคะ คอยดูคุณอยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงนี้อาจจะบล็อกกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วสำหรับบางท่าน Emperor เขายังอยู่ที่นิ่งๆในฐานที่มั่นอยู่นะ แล้วยังไงต่อคะ Strength เขายังมีความมั่นอกมั่นใจว่าเขาจะสามารถดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตได้อีก คุณเองก็คิดถึงเขานะ ความผูกพันมันย่อมมีนะคะ ผู้อ่านเข้าใจ เอาล่ะ Nine of Pentacles คุณใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเอง ยังไงต่อ Magician คุณหวังว่าทุกอย่างมันจะดี เอาละค่ะ Two of Cups ความรักอยู่ในนี้ แล้วยังไงต่อ คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเหมือนกันนะ แต่มันจะจบอยู่เรื่องราวเดิมๆหรือเปล่าคะ มันขึ้นมาเป็น อืม ขึ้นมาเป็น toxic อยู่เหมือนกันนะ Devil อ่ะล่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขยายให้ ขยาย Devil ค่ะ Clarify Devil อืม ไม่ clarify แล้วค่ะ Nine of Swords King of Wands Five of Cups มองดูเหมือนเขากลับมาขอโอกาสด้วยความรู้สึกผิดหลายครั้งแล้ว หรืออาจจะสลับกันก็ได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ยอมแสดงความซื่อสัตย์ชัดเจนจริงใจอะไรใดๆเลย ไม่คุณก็เขานี่แหละ อาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยก็เป็นไปได้นะ ในช่วงเวลานี้ไม่คุณก็เขาไม่ได้คุยกันแล้วบล็อกบล็อกนะคะบล็อกตามธรรมชาติหมายถึงไม่คุยไม่พูดไม่สื่อสารนะอาจจะบล็อกในข้อความหรือ message ด้วยสำหรับบางท่าน คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะมิถุนตุลกุมธาตุน้ำหรือธาตุไหนๆก็ได้แหละเอเจผมบอกว่าเขารอดูคุณอยู่นะเฝ้ารอดูอย่างใจเย็นเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังสามารถที่จะมีคุณในชีวิตได้ด้วยความรักนะคะเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถที่จะดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกได้ Emperor เนี่ย Energy ค่อนข้างอีโก้สุดๆเหมือนกันในบางครั้งนะถ้าขึ้นในลักษณะนี้คือเขามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็กลับมาเดี๋ยวคุณก็ติดต่อกลับมาเองแหละไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพราะเขามีความรู้สึกว่าไม่ว่ายังไงเขาเป็นที่หนึ่งสำหรับคุณเสมอหรืออาจจะสลับกันก็ได้ทีนี้ Energy Six of Cups ก่อนหน้านี้อาจจะใช่คุณอาจจะ เป็นฝ่ายนะคะ take action ก่อนพูดคุยทำความเข้าใจนะวนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาก็ค่อนข้างที่จะหลายครั้งอยู่พอสมควรสำหรับบางท่านนะ on and off upside down อยู่ตลอดเวลาขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาในเวลานี้เหมือนว่าคุณแม้ว่าจะคิดถึงเขาแต่คุณเป็น Nine of Pentacles คุณเลือกที่จะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันนะคะสนุกกับการทำงานคุณมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะมองหาบางสิ่งบางอย่างทำเพื่อให้ตัวคุณเองรู้สึกดีในช่วงเวลานี้แล้วก็เพื่อที่จะพยายามลืมเขาด้วยเพราะมันหลายครั้งแล้วแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนเป็น karma เหมือนเป็นคู่กรรมจริงๆนะ karma relationship ก็ไม่ใช่ว่าคู่กรรมแต่หมายถึงเวลาที่คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ต้องเผชิญแง่มุมที่แย่ๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของกันและกันแล้วมันทำให้กลายเป็น toxic เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ ตัวคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องพัฒนาตัวเองผู้อ่านมองว่าเป็นเรื่องที่ดี Magician คุณคาดหวังว่าจะให้ทุกอย่างมันดีนะ Magician นี่เป็น energy ของอคนที่ใช้สติปัญญา คนที่ตั้งเป้าหมายแล้วทำตาม manifest นะคะ energy ของคนที่ภาวนาหรือตั้งใจวอนขอสิ่งใดแล้วอ่ะด้วยสติปัญญาจะทำทำให้เกิดผล คุณมีความคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะดี คุณมีความคาดหวังอยากจะให้เขาปรับปรุงตัวแล้วก็กลับมาเป็นคนที่ดีมากกว่าเดิม เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะ เพราะขึ้นเป็น Two of Cups เขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตและอาจจะวนเวียนกลับเข้ามา กลับเข้ามาครั้งนี้เขามี energy ของ soulmate connection อยู่พอสมควร มองดูเขาก็รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง ควรจะแก้ไขตรงไหน แต่อาจจะต้องให้เวลากับคนคนนี้ในการแก้ไข ซึ่งตัวตัวตัวคุณเองเป็น Page of Pentacles คุณพร้อมจะให้โอกาส พร้อมจะให้เวลาประมาณว่าคุณก็ไม่รีบ บทสุดสุดท้ายคุณและเขาเป็น Devil และ Nine of Swords Toxic Relationship Drama คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ กลับมาแล้วต้องให้มั่นใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเติบโตขึ้นจริงๆ พร้อมที่จะมีกันและกัน พร้อมที่จะซื่อสัตย์และชัดเจน พร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะ ถึงจะเหมาะสมที่จะกลับมาอีกครั้ง ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ต้องพยายามที่จะกลับเข้าไปแบบเดิมๆอีกแล้ว รอให้เขาตั้งสติคิดได้แล้วค่อยกลับมาพูดคุยเมื่อเวลาที่พร้อมดีกว่า Five of Cups นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ตัวแหละนะว่าทำผิดการหึงหวงนะคะ เรื่องราวของดราม่าทางอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้คำพูดที่รุนแรงนะ ทุกอย่างมันจะจบลงแต่จะต้องใช้เวลา คุณทั้งคู่ต้องใช้เวลาเยียวยาความสัมพันธ์ด้วยค่ะ คำพูดแย่ๆนะ การกระทำแย่ๆ อาจจะมีการ fighting นะ เหมือนกับประมาณอาละวาดอะแล้วก็มีกริยาอะไรที่มันเป็นภาพจำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือโมโหรุนแรงอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีกริยาอาการที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียอกเสียใจประมาณนี้ คำพูดทุกอย่างคือจัดเต็มอะของคู่รักคู่หนึ่งที่จะทะเลาะแล้วก็จัดเต็มให้กันได้จัดเต็มกันมาแล้ว ต้องบอกว่าคุณทั้งคู่ต้องใช้เวลาเคลียร์ตรงนี้เติบโตนะคะ เป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์มากขึ้น แล้วค่อยกลับมาพูดคุยอย่าพยายามไปยัดเยียดชีวิตเราให้กับเขา แล้วก็อย่าพยายามดึงเขาเข้ามาในช่วงเวลานี้จะดีกว่านะ ทีนี้ energy ขึ้นมาเป็น King of Wands นะคะที่รัก King of Wands อยากจะสื่อสารอะไร King of Wands ออกมาบอกว่าหนทางที่เดินอยู่มันหนักมันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะเป็น Nine of Swords หนทางใหม่ๆมันก็มีรอคุณอยู่นะ อาจจะมีชาวธาตุไฟแอบชอบคุณอยู่ หรือการเดินทางหรือในโซเชียลมีเดียคุณอาจจะพบเจอธาตุไฟโดยบังเอิญ เป็นคนที่รู้สึกดีกับคุณเป็น new relationship เป็นความสัมพันธ์ครั้งครั้งใหม่ที่มันชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะเขาเป็น King of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะค่ะ แต่ผู้อ่านมองดูแนวโน้มโดยรวมคุณ work on yourself เป็นเรื่องที่ดีมาก คุณพร้อมที่จะก้าวต่อไป คุณให้โอกาสให้เวลาได้ แต่ไม่แน่แน่ใจว่าถ้านานไปคุณยังจะอยากมีเขาไว้ไหมเมื่อคุณมี King of Wands เข้ามาในชีวิต หรืออาจจะสลับกัน เอาละเดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันหน่อย เขามีอะไรอยากจะบอกคุณในเวลานี้ I'm pretty bad at commitment ในช่วงเวลานี้ตัวเขามีความรู้สึกว่าถ้าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือจริงๆแล้วเขาพร้อมนะที่จะ commitment กับคุณสำสำคัญว่าคุณพร้อมหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาเป็น Emperor นะอีโก้เยอะแต่เขาก็ไม่ได้มีใครหรอกนะ It all come down to timing ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทุเลาเบาบางลง ดราม่าความไม่เข้าใจ toxic ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทุเลาเบาบางลง ต่อเมื่ออาศัยเวลาเขามีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเขาจึงต้องการเวลา ขออีกหนึ่งใบค่ะ You still take my breath away คุณยังคงเป็นหัวใจของเขา ยังเป็นความรู้สึกดีๆของเขา คุณยังเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าตื่นมาในเช้าวันใหม่แล้วหัวใจเขายังเต้นอยู่และยังคิดถึงคุณนั่นคือสิ่งดีๆที่เขารู้สึก เอาละค่ะ เซนต์เกเบรียลอยากจะบอกอะไร เซนต์เกเบรียล helping children ค่ะ Energy ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีอะไรที่จำเป็นจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณทำเสียนะคะ โฟกัสไปที่คนอื่นซะมาก โฟกัสมาที่ตัวคนเองและคนที่เขารักคุณและคุณรักเขาจะดีกว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้ถือเป็นบทเรียนค่ะ แล้วก็เป็นบทเรียนเป็นอะไรบางอย่างเหมือนเป็นเส้นทางใหม่ๆในการชี้นำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนะคะ เอจี้ผมบอกว่า healing young people นะคุณอาจจะได้พบความสัมพันธ์ใหม่ๆที่อายุน้อยกว่าคุณมาก หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขามาก เข้ามาเยียวยาจิตใจคุณก็เป็นไปได้ รักและเป็นกำลังใจให้ราศีตุล พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ